สวัสดีครับมาพบกับครูหนุ่มนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับวันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้นะครับผ่านห้องเรียน e-learning นะครับในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศต่อไปที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือประเทศกัมพูชานะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับนี่ธงชาติของประเทศกัมพูชานะครับ อ่านะครับอันนี้แผนผังอาณาอาณาเขตของประเทศกัมพูชานักเรียนสังเกตดูนะครับอ่าแผนที่แผนที่ที่ครูให้ดูนะครับดูสิครับว่าประเทศกัมพูชานะครับมีประเทศเพื่อนบ้านที่ล้อมรอบด้วยประเทศอะไรบ้างนะครับ อ่า นะครับอ่ามาดูนะครับในเรื่องแรกคือตำแหน่งที่ตั้งนะครับประเทศกัมพูชามีพรมแดนนะครับ ด้านทิศเหนือติดกับประเทศไทยและลาวนะครับด้านทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดเวียดนามนะครับด้านทิศใต้ติดกับทะเลอ่าวไทยนะครับมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตรนะครับภูมิประเทศของกัมพูชานะครับมีทั้งภูเขานะครับและที่ราบกว้างใหญ่นะครับและมีทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือ นะครับโตเลสาบนะครับหรือทะเลสาบเขมรนะครับมีแม่น้ำสายสำคัญได้แก่แม่น้ำบาสักและแม่น้ำโขงนะครับ เศรษฐกิจของกัมพูชานะครับสินค้าเกษตรที่เป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศกัมพูชาได้แก่การประมงนะครับและการทำป่าไม้สำหรับสินค้าส่งออกได้แก่ข้าวนะครับไม้และยางพารานะครับรองลงมาได้แก่ข้าวโพดถั่วเหลืองผลไม้และปลานะครับอ่า นะครับต่อไปด้านสังคมนะครับประเทศกัมพูชานะครับประชากรส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมรนะครับนอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์เวียดนามชาติพันธุ์จีนจามและชาวเขาเผ่าต่างๆอาศัยอยู่นะครับประชากรของประเทศส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะครับแล้วก็เขาก็มีภาษาประจำชาติก็คือภาษาเขมรด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือ นครวัดเป็น ศาสนสถานสำคัญของประเทศกัมพูชานะครับ การเมืองการปกครองนะครับกัมพูชาได้รับเอกราชนะครับให้ปกครองตนเองจากฝรั่งเศสเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับปัจจุบันประเทศกัมพูชานะครับปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับบริหารประเทศโดยคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะนะครับมีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับกรุงพนมเปญคือเป็นเมืองหลวงนะครับเมืองหลวงของประเทศกัมพูชานะครับ อ่า พัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะครับ กัมพูชาเป็นชาติที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาช้านานนะครับ สามารถก่อตั้งอาณาจักรต่างๆ เช่น อาณาจักรฟูนันนะครับ ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงนะครับ หรืออาณาจักรอาณาจักรเจนละนะครับ ในบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ต่อมานะครับ กษัตริย์ กัมพูชาก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะครับ ได้รวบรวมดินแดนต่างๆนะครับ ที่เคยขึ้นอยู่กับอาณาจักรเจนละนะครับ ในลุ่มแม่น้ำโขง และเมืองในบริเวณทะเลสาบเขมรเป็นอาณาจักรกัมพูชานะครับ อ่าวันนี้นะครับคุณครูก็มี งานใบงานนะครับให้นักเรียนตอบคำถามอยู่ทั้งหมดแปดข้อนะครับ คุณครูให้นักเรียนนะครับคัดลอกคำถามและตอบคำถามลงในสมุดประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนเก็บไว้นะครับ เก็บไว้แล้วนำมาส่งคุณครูนะครับ ในคาบเรียนตอนที่เราเปิดเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันในคาบเรียนนะครับ อ่านะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ มีเรื่องนะครับการเรียนมีเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนประเทศกัมพูชาเพียงแค่นี้นะครับก่อนอื่นนะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ นักเรียนจะออกไปเที่ยวนะครับ หรือออกไปไหนมาไหนนะครับ ก็ปิดแมสปิดจมูกนะครับ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ